ครับดีครับเห็นไหมลองดูครับ อันนี้คือลูกที่มัน ปูดออกมานะครับ ถ้าปกติมันจะเต็มลูก โอ้ ไข่เป็ดนี่จะแข็งกว่า ไข่ไก่จะนิ่มๆ ลองทำดูครับอร่อย นี่ครับ นี่คือไข่สุกแล้วที่สุกแล้วครับเนี่ย นี่นะครับสุกแล้ว เดี๋ยวลองชิมกันน้ำ จิ้มแจ่วดู ครับ หลังจากเรา นึ่งมาได้สักพักนะครับแต่แล้วก็เปิดดูเรื่อยๆนะ 3-4 นาทีเปิดดูเรื่อยๆจนถึงตอนนี้ครับ นะครับ ถ้าเราไม่เปิดเลยมันจะปูดออกมาเยอะ นะครับ มันจะอบไป นี่ครับคือ นี่นิดหนึ่ง นะครับ ถ้าเราไม่ค่อยเปิดดูเวลาปิดฝาหม้อไว้เนี่ยมันจะปูดออกมาเยอะ เป็นดอกเห็ดเลยครับ ถ้าไข่ไก่ต้องเปิดบ่อยๆครับ นี่ครับ เก็บไว้ได้นานครับในตู้เย็นเสร็จแล้วถ้าเราอยากกินเราก็มาอุ่นใส่หม้อข้าวหรือว่าเสียบไม้ปิ้งครับ นี่ครับ นี่ร้อนๆเลยครับเรานึ่งเตาถ่านนะครับเตาถ่าน เดี๋ยวเราลองไปชิมกันครับ หลังจากที่เราตีแล้วนะครับเราก็มากรอกคืนลงไปในนี้ นะครับกรอกคืนลงไปแต่ไม่ให้เต็มนะครับ ไม่ให้เต็ม แล้วเราก็นึ่ง นี่เราก็นึ่งนะครับนึ่งเตาถ่านนะครับทางอ่อนๆนะทางอ่อนๆนะครับ
เนี่ยแถวกลางอะแหละ เดินไปแถวกลางอะ จะเหลือลูกเล็กอยู่ลูกนึงมั้ง
ก็ นึ่งไปสัก ก็ค่อยๆเปิดดูเขาเรื่อยๆปิดฝาแล้วครับ ทำการปรุงครับ นี่เครื่องปรุง
แม่ปรุงให้หนูหน่อยดิ
เพราะ
หนูมือเปื้อน
อะไรนะ
ปรุงให้หนูหน่อย
น้ำปลากระแทกนะ
ใส่น้ำปลาเลยใส่ไปเลย ใส่ไปอีก
พอยัง
ยังใส่ไปเถอะ
เยอะ
บนมันเยอะนะ
รอรักเค็ม
พอก่อน
พอก่อน
รอสักเค็ม
ถ้าเค็มแล้วนี่ก็
ก็ถ้าเค็มกินไม่ได้
เอาใส่ ชูรสไป
อันนี้
กี่ช้อน
ผงนัวครับ
2 ช้อน
ผงนัว นะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยพริกไทย
ใส่ไปเยอะเลย ใส่
เพิ่มความหอมๆนะครับไทยเนี่ย นะครับ
พอยัง
ยังใส่เยอะๆเลย
ใส่ไปเยอะ
เขากินพริกไทยไง
เอามันอร่อยตรงพริกไทยนะเนี่ย
หอม
แล้วแม่เอานี่ก่อน อันนั้นเพิ่งไปนี่ เขย่าเลย มาเอาก็ตั้งกระทะเลย
พอยัง พอยัง
ยัง
ไม่อะ
อ๋อของตาเพชรอะเหรอ อันที่จริงมันต้องมีที่ตีเนาะมันไม่อันนี้เห็นปะ
ใส่ผัก
อืม มันไม่มี ไม่ได้เอาของกูมา
ใส่ผักไปด้วย
ตีได้เปล่า
ผักไป บางๆไป ใส่ผักไปโอเค
ไม่ต้องใส่มากครับผักอ่ะ
ผักมัน
ไม่เน้น
เน้นเลย เน้นเปลือกมัน
มีเปล่าเปลือกอ่ะ
ทำกินกันแบบบ้านๆครับที่ วันนี้ฝนเมื่อคืนฝนตกนะครับ ไม่ค่อยร้อนก็เลย ทำไข่ทรงเครื่องกินกันนิดหน่อย
แดดร้อนๆก็ตอกใส่
ที่ว่าหนาหนูว่าเป็นวะ
สวัสดีครับวันนี้เราทำไข่ทรงเครื่องครับ จากไข่เป็ด ทำไข่เป็ด ครับ วันนี้แคะไข่ออกจาก
ของไอ้ป๊อบสบายเลยไม่ต้องดึงน้ำเลย เดี๋ยวปุ๊ทุ่มไปอีกนึง
แค่ไข่ก่อน
ใช้ยังไงก็ช่างนะกูขอให้กูเปิดไปอย่างเดียวอะ เปิดได้ใครได้
เครื่องปรุงนะครับ
ใช้ยังไงก็ช่าง
ทำสัก ลองดูก่อน เคยทำแต่ไข่ไก่ ครับ ก็ต้นหอมผักชี นะครับก็พริกไทยชูรสน้ำปลา ครับ
รสดีไม่มีนะ
เราก็ใส่เฉพาะชูรสน้ำปลาก็ได้ ครับเอาไข่ออกจากนี่ก่อน